แล้วเราก็จะมาอัดกันต่อ หลังจากที่ save หายไปสองรอบ เพราะอะไรเกมนี้ถึง save หาย
อันนี้ผมจะเล่นด้วยนะครับ
ท่านชื่ออะไรครับ
การ
ท่านมีนามว่าอะไร เว่ยเส้าเทียน <laughs> บอกชื่อให้แล้วเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> โอ้ยยังงูโอ้ย
โอ้ยเหี้ยตัวอะไรวะทำไมตัวกูดำวะ
เออ มันเป็นเงาครับ มันหายไปไหนละ เว่ยเส้าเทียนเจ้าจะรีบไปไหน
ชาดู
ชาโดชาชา จะจะเอ้ย ฮูฮู
ไอ้ ว้าว
หลังจากที่อู้แม่งตัวใหญ่ว่ะ หลังจากที่ประสบการณ์การเล่นมากกว่าสิบรอบทำให้เรา มึงช้าเหรอ
เรา
มึงช้าเหรอ มึงช้าเหรอ
เออนี่เนี่ย
หลังจากประสบการณ์การเล่นมากกว่าสิบรอบทำให้รู้ว่า Sayaka แม่งเล่นง่ายโหด
เซ็งครับเขาพุ่งได้ครับ
เอาต้องยิงหูโอ้ยยิงหัว โอ้ยเหี้ย
มันมีหูที่ไหนล่ะครับ
เอ้ย เอ้ย ตายยากตายเย็น
อุ้ย
รู้จักยาพิษไหมครับ
ไม่รู้จักนะครับ ของบอดี้สแลมมา
ฮะ ไปไป เอ้ยทำไมเราเหลือสองหมื่นคุณเหลือสองหมื่นสามวะ
โอ้เราเจ๋งกว่าไงครับอะโถไอ้
อู้
อู้เต็มเลย
อู้ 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 หายหมดอุ้ยงูตัวใหญ่งูตัวพ่องูตัวพ่อ พญานาคป่ะคุณอะ
แล้วหลังจากที่เราเล่นกันหลายรอบนะครับ เราค้นพบท่าใหม่ครับ
ท่าอะไรครับ
นี่ครับ โอ้ยโดนสกัดกั้น
ก็มี
โอ้ยไม่โดน
โอ้
ต้องตีหัวครับ
พวกโอ้ด่านนี้ไม่เคยเล่นอุ้ยไปขี้เต่าแล้วเอาขึ้นเต่า เอะอะไรก็ขึ้นเต่า
โอ้ย
เหมือนจะเจ็บเนาะเอาไม่ไม่ตาย
นี่แหละ
ตายยากตายเย็นว่ะ เอา อีกนานไหม อู้ อู้ อู้
แรงเนอะ
อู้เฮ้ยมันมีตัวเดินได้แล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มี วัวอะไรด้วย
อุ้ยอุ้ยมันทำอะไรอะ
อู้ มันวาร์ปได้
งานเข้าแล้ว
นี่นะมึง
<laughs> พุ่งมาจากไหน
นี่นะมึงอู้อู้อู้เจ็บเจ็บ
อู้ ก็ทำได้หรอกเว้ยนี่
นี่ เอาตัวข้างบนก่อนสิคุณน่ารำคาญ
มันคือม้าน้ำอ่ะวะ
เออเหมือนมาน้ำ
โอเคเราเรียกมันว่าม้าน้ำ
ผมว่าเหมือนช้างนะ
ช้างอะไรช้างมันสายกินเลือดเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยอุ้ย
โอ้โห ช้างครับช้าง
ช้างนี่ เยอะไปแล้ว
วิลเฟนเย้
นี่นี่มีเขาห้วยอย่างเดียวก็ตายแล้วนี่หว่า
ทำไมฟันสวย
อืมกินปลาครับกินปลา
โอ้
<laughs> ต้องใช้เดนทิเต้แล้วอย่างเงี้ย
กินปากไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ
<laughs> เมาส์กูอยู่ไหน เมาส์กูอยู่ไหน อู
อู้อู้
้ สอนเคมีปะเนี่ยอย่างเงี้ย
เอออย่างนี้ต้องสอนเคมีแล้ว
<laughs> เนี่ยโอ้ย หมดสักที
เฮ้ย ไม่ตายวะ
<laughs> มามายังไงเราก็ต้องเล่นต่อให้จบนะ เรามีแขกรับเชิญก็คือคุณ คุณ
เว่ยเส้าเทียน
รับเชิญ โอเคโอ้หังแน่จริงก็เข้ามาต้องต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เอาขี้เต่าโอ้ยกินเต่าอุ้ย
คุณคุณต้องพูดบทคุณก่อนสิ
เอาเหรอตายซะ
โอ้โหแรงวะเนี่ย
อุ้ยบทเราเหรอ
เว่ยเส้าเทียนนี่ควรตายของเจ้า
เปิดจะให้ให้ให้พูดบทนี้เปิดเทคได้ป่ะเปิดเทคได้ป่ะ
โอ้หังแน่จริงก็เข้ามา
อ่ะงั้นเดี๋ยวคุณจัดการที่เหลือด้วยผมจะเปิดเทค อ่ะ
เปิด
โอ้โหแม่งกดยิ่งใหญ่เลยมา
แหลกเลยครับ เปิดเทค
เว่ยเส้าเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
โอ้หังแน่จริงก็เข้ามา
ตายซะ คุณจะพูดปะไหลท่อนแรปอ่ะ
<laughs> ไม่ได้วะ
เอาผมไปกัน ช้าก่อนเว่ยเส้าเทียนคือพ่อของเจ้าซึ่งเป็นสหายรักของจางกู้เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงเมื่อยี่สิบสองปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเอ้ามันนี่บอสนี่หว่า บอส
<laughs> อุ๊ยเมดูซ่า
มันชื่ออะไรเศร้าชี่เฉียนหน่อย ไอ้ทางเสียงตอนนักกิเลนขาวอู้
ก็ ก็แย่แล้ว
อุ้ยก็ก็ยอสิบห้าป่ะคุณพูดเมื่อกี้ ก็แย่แล้ว
โอ้
โอ้โอ้ร้อนแรงโอ้โอ้
อู้อู้เมดูซ่าจริง แม่นาคพระโขนง
พระโขนง ไม่ชอบชื่อนี้ว่ะ โหเกมนี้ถ้าเล่นคนเดียวมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ต้องหาคนมาอุ
อุ้้ยแรงว่ะ
ย อู้หลบหลบ เอ้ยคุณต้องรีบฆ่าแล้ว
ชาร์จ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 
ต้องรีบฆ่า อย่างนี้
อ้าวไม่โดนข้างล่าง เซ็งว่ะ
มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
อู้อู้อะไรอ่ะกิ่งไม้อู้อู้
โอ้ โอ้โอ้เลือดเลือดสัตว์โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
อู้ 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 อู้ช่วยยังไงอ่ะ
โอ้ แม่งทำอย่างนี้ฆ่ากูเถอะเสียงเข้าไมค์ขอโทษที่ทำเสียงดัง แม่งโดนขนาดนี้ไม่ต้องกลัวอู้มาแล้วมาแล้ว
อู้อู้อยู่ด้านนู้นอยู่ด้านนู้นอู
โอ้ย
้
นี่กูก็โอ้
โอ้ไม่ได้เข้าไปเลย
แม่งจะโหดร้าย
นี่คือวันตายของเจ้าจริงๆเลย
โอ้ฮังแน่จริงเข้ามา
ช้าก่อนเจ้าที่คือพ่ออะไรอะไรอะไร
โอ้
อู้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 กับ
ไม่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 โอ้
โอ้ตายอีกแล้วโอ้อะไรครับเนี่ย
เออผมกากรู้ละ
เดี๋ยวตายหรอกครับ
วิญญาณ sayaka ยังอยู่ครับเฮ้ยมันหันหลังมาทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่นซายากะไม่ได้แล้วครับ
หันหลังมาทางไหน
อู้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 
ยิ่งใหญ่ว่ะบอสตัวนี้
อู้ อู้
มันชื่อว่าอะไรวะ Elsamaria ใช่ไหมเอ
ไม่มันชื่อแม่นาคพระโขนง
<laughs> โอเค โอเคเราตั้งอุ้ยมันมาแล้ว
อู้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 อะไรอะอะไรอะ
ต้องเตรียมพุ่งนะ ไม่รู้มือมือมือยิ่งใหญ่
อะไร อะไรไอ้ยาอู้
อู้ หลวงไข่
อู้ อู้
<laughs> ฆ่ามัน ฆ่ามันดีโอ
ข้ามัน เอ้ย้ โอ้เหนื่อยชิบหายเลย
ไงพานี้สองตัวหรือเอาตัวเดียว อ่ะเอาเป็นว่าสองตัวก็ได้วะ ไม่รู้ผ่านกี่นาที พูดต่อดีกว่า แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเหรียญฮุย กดต่อดีวะ อะไรแม่งไม่ต้องพูดละ เฮ้ยบอสตัวไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยนี่บอสสุดท้ายนี่ว่ะ
ไป
ไปไป
เล่นตัวนี้ครับ
ไม่รู้มันจะจบหรือเปล่านะแต่ว่าตามเรื่องแล้วละครเอ้ยละครลังเงา
โอ้ละคร
แรงเงาครับแรงไม่ใช่มัน
โอ้ โอ้
ทุย
โอ้
ต้องการ์ตูนดิเออแอนิเมะ madoka มาจินกะครับ บอสตัวนี้มันชื่อว่าอะไรไม่รู้ยาวๆแต่ว่านี่แหละเป็นบอสสุดท้ายครับมันคือ ultimate
อู้อะไรอะ
เฮ้ย madoka จัง เฮ้ยอะไรวะ
นี่แน่นี่
คุณทำอะไรสักอย่างดิครับ
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
เอ้ยไม่ใช่ madoka ว่ะ madoka มาใช้ธนู
นี่ไง
เอ้ยยาวว่ะ
ตัวอะไรไม่สนฟันไว้ก่อน
เอ้ยนี่คุณหกนิ้วมาเนี่ย
ช่วยด้วยตามไม่ทันช่วยด้วย
พุ่งมาดิ
พุ่งไม่ได้
นี่พุ่งเนี้ยพุ่งเนี้ย
นี่แน่
นี่แหละ
อู้
อุ้ยเอา
เอาเอา teleport ครับเย็ดโดปีโป้ teleport
ไอ้ชอบเดี๋ยวจะทำไว้อะไรนะเด็ดด้วยนะ
เย็ดโดปีโป้ teleport
โหดว่ะ นี่ตัดให้อุ้ยมันมันปล่อยขี้ได้มันปล่อยขึ้นเต่า โอ้
เกลียด monster ที่อยู่ข้างบนแบบต้องกระโดดเซ็ง กระโดดไม่เป็น
คุณ กระโดดไม่เป็นไอ้ได้ข่าวคุณเป็นเซียนล็อกแมนซีโร่ใช่ไหม
โอ้ยอันนั้นคิกกี้ครับ
คิก
มันเป็นเกมสุดโปรดของผมไปแล้ว
อะไรกระโดดแค่นี้เอ้ย วิ่งเลยเมื่อกี้อื้อทีวิ่งเลย อู้หู
นี่มึงอ้าว ปีโป้ teleport นะ
เย็ดโดปีโป้ teleport เว้ย
เออมึงเออนะมึง
อือ โอ้ย damage เยอะโอ้ยมันปล่อยขี้ได้โอ้ยมัน
อืม โอ้มันเหมือนปล่อยซุปเปอร์ไซย่าอะไรสักอย่างนะ
มัน ขึ้นโอ้ยมันยิงแล้ว
โอ้ย
เออ
พลัง
รู้สึกถึงพลังป่ะคุณ
นี่นะมึง
ผมรู้สึกได้ถึงพลังโอ้เดี๋ยวรอ
เอ้ยมึงจะเด้งกันอีกนานไหมเนี่ย
รอก่อนเอา
เอาไปแล้ว
หาจบของนี้มันช่างเฮฮาอาราเล่กัจจังอีกแล้ว
อะไรครับอะไรเรียกกระจังครับ
เอ้ย เสาไฟนี่มันดูแปลกๆเนาะอุ้ย
อู้
มันโผล่มาตรงหน้านี่
มันคือตัวอะไรครับเนี่ย
อ๋อมันเป็นเยลลี่ครับรู้จักโปเกมอนแบบเมตามอนอ่ะ
อ๋อเมตามอนนี่ไง
เยลลี่เยลลี่สู่โลกมหัศจรรย์ <laughs> บีโป้ โอ้
อู้
ไม่บอกพร้อมกันสอนเกมนี้
สอนเคมีเลย
<laughs> พูดพร้อมกันเลย
นี่นะมึง
อะไรอะไรไม่เสาเทียนคุณใจเย็นสิครับ
อู้
อีกแล้วนะ นี่เนี่ย นี่แน่ ตามไม่ทันนะดิ
เซ็งว่ะ
หา
ไม่มีท่าพุ่งครับ
นี่ นี่ยังไม่ไม่มันไม่ตายว่ะ
เฮ้ย จะเอาใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะใหญ่เท่าเสาไฟ โอ้ตัดหลายทีเนี่ย
โอ้
เซ็งว่ะเขาไม่ยอมเปลี่ยนคนทางร้านทำไงดีวะ
กูไม่รู้กูแคสเกม
เออเดี๋ยวกู
อือ
เสร็จแล้วบอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูกวาดห้อง
damage เป็นร้อยแล้วครับผม
damage เป็นร้อยอุ้ย
โอ้
สอนเคมี เยอะขนาดนี้ไม่ต้องไม่
โอ้ โอ้โหเยลลี่
มาโอโออะไรครับ โอ้ย มันพุ่งตัวได้ด้วยอ่ะ
เยลลี่มันช่างน่ากิน
เยลลี่เลยครับรสองุ่นปะเนี่ยสีงี้
บ้ารสเลมอน
เลมอนเลมอนเลมอน ไม่รู้จักอะดิ
รู้จักครับ
โอ้โห คุณนี่ไม่ไม่ค่อยจะยูทูบเบอร์เลยเนี่ย
ทำงานน้องเดี๋ยวพี่กวาดห้องให้
นี่นะมึง
เฮ้ยโชคดีว่ะ
เฮ้ยฟันวงกลมได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยมันอยู่บนบนนั้นนะ มาแล้วมาแล้ว หัว
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอเคมี
โอเคมีพุ่งเยียบ
โอ้
โอเคมี โอเค
โอ้ยติดติดติดอะไรวะ อีดบีด จะจบไหมเนี่ยชีวิตนี้โอ้ยขึ้นด้านบน
โอ้ย
โอ้ยมันจะหุ้ยหลายทีแล้วเล่นกันเนี่ยสองคนเนี่ยนะ
ตกใจอ่ะ เยลลี่แม่งโผล่มาโดยไม่ต้นตัว
ว่าเอาผมอยู่ไหนเนี่ย อู้หายไปจงหายไปซะ จงหายไปซะ เยอะว่ะเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ยกด คลิกรัวๆกดคีย์บอร์ดรัวๆแม่งโคตรเมื่อย
เอาเอาเด้งไปเด้งมา
เออโอ้
เอา อืมอืมอืม
ฮะ
อืมเอา อืม
แม่งโคตรเมื่อยเอาขึ้นเอา
ไปได้แล้วไปแล้ว
ดูเลือดผมดิดูเลือดผมดิ
เนี่ยเนี่ยมันเนี่ย
ใจเย็นดีครับคุณ
อืมนี่ไม่ตายเนี่ยตัวใหม่ไอตัวเก่า
อะไรอ่ะ นี่อะไรใหญ่เท่าเสาไฟฟ้า
โอ้ต้นไม้เฮ้ยนี่มันบอสแล้วบอสแล้วใหญ่เท่า
โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้เชียว
เฮ้ยทำไมชื่อมันสงสัยอ่ะจริงๆมันต้องมีชื่อดิวะ เฮ้ยมันยิ้มให้เราอ่ะคุณมันยิ้มให้คุณอ่ะผมไปละ
เหี้ยวะ
<laughs> bye bye see you again tomorrow สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนครับมันทำอะไรได้บ้าง
มันมันจะให้เราหนีป่ะ
มันมันมันทำอะไรโอ
อุ้
้
ยกูตายฮะ
ย อู้อู้อู้
อุ้ย
ไม่ได้ทำ
เออไม่ได้ทำอะไรหรอก
อู้อู้อู้มัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตกอย่าตก
โอ้โอ้ย
ขอแค่อย่าตกครับถ้าอุ้ย
โอ้โห อันตรายโอ้แหลกเลย
หลบก่อนหลบก่อนเลย
อู้อู้อู้ โอ้ด่านนี้ต้อง
เฮ้ยฟันตรงไหนก็ได้แต่ว่า
ระวัง
อยู่ตรงนี้สบายว่ะ
เฮ้ยอยากอยู่บ้างอ่ะ
ก็ไม้ทันดีครับคุณตรงนี้เอาฟันตรงไหนก็ได้ป่ะเนี่ยฟันแล้ว damage อุ้ยก้อนหินอุ้ยตายตายฮะ
อู้อุ้ยอู้ หู
โอ้
เก้าห้องอ่ะอ๋อตาย
โอ้โห แม่เจ้าโว้ย
แม่เจ้าโว้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ใหญ่เท่าเสาไฟฟ้า
หินไง
ไม่ใช่แหละ
เฮ้ยมันโอ้ยไฟขี้โอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้ลำแสงทำลายล้าง้
โอ hyper beam
โอ้
hyper beam มา
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
เอามา
เอ้ยคุณมันรู้สึกมันมันใกล้ตายอ่ะดูเลือดมันดิ ไปดูหน้าใกล้ๆเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันยิ้มให้อีกแล้ว
มันยิ้มให้คุณปะเนี่ย
อ๋อฟันฟันไม่โดนนะ มันให้ทำอะไรครับ
มันจะพ้นพ้น
คนขวัญใส่คุณก็
มันมาใกล้ๆเราเรื่อยๆอ่ะ
แบบแบบเมื่อกี้
อ่ะไม่ไม่ไปอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
แบบเมื่อกี้ไม่เอาอย่างเงี้ย
เอ้ยเลือดมันหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมีท่าใหม่ด้วยเหรอ เฮ้ย <laughs> ไม่กูเพิ่งรู้
เฮ้ยกดอะไรอ่ะ
วิชาตบเป็นไฟครับ <laughs> กดกระโดดแล้วกด กระโดดแล้วกดล่างรัวๆรัวๆนี
โอ้ โห
่ ทำได้ป่ะทำได้ป่ะ
กระ กระโดดแล้วกดล่างกระโดดแล้วกดล่างรัวๆ
เออกดขึ้นรัวๆโอ้
โอ้ได้ได้
เอ้ยเอ้ยมันมันเลื่อนมาแล้วคุณรีบฟันรีบฟัน ฟันได้อย่างดีกว่าอย่าอย่าไปอย่าไปปวดตรงหน้าดิ ฟันฟันอย่างเดียวฟันอย่างเดียว เฮ้ยเอ้าเลือดมันหมดอีกแล้วอ๋อมันเป็นฉากมั้ง เอาก้อนหินมาก้อนหินมาก้อนหินมา
อยู่ใต้นี่ดิ
โอ้โห้
โอ
ซากอะไรมาเต็มเลย
อุ้ยขี้ก็มาด้วย
โอ้ปล่อยขี้ปล่อยหาอะไรเต็มเลย
โอ้โอ้โอ้
จะอยู่ข้างบนเลยถ้าอยู่ข้างบนเสียเปรียบพี่อะ
โอ้ damage ร้อยห้า โอ้ยมันพ่นขี้ไอ้พ่นไฟ
อู้ โอ้ รถโคตรเยอะเลย
กินปากไม่ใช่เรื่องตลกว่ะ
โอ้ โห
เฮ้ยกูหลบไงเนี่ย
หนี
เอ่อ
นี่ไง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตีมันตีมัน
ไอ้คุณ ยังเลือดยังไม่มาคุณรู้เปล่าผมตกเป็นไฟได้นะครับ
กินไม่ได้กินไม่ได้
มาแล้ว
นี่นะเอ้าไม่ขึ้น เอาไอ้จิ๊กก็โดนตกจริง
นี่นี่ นี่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 อู้อู้อู้เกือบเกือบเกือบโอ้อย่าชวนทำอีกแล้วครับเมื่อกี้
อ่ะเฮียเฮียเฮีย
เอาไอ้เจี๊ยคุณเอาจะขึ้น
เลือดมาแล้ว
นี่ตกเป็นไฟเอื้อมาก็ฟันครับฟันอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ฟันอยู่
นี่
เนี่ยเนี่ยฟันอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรก็รอดแล้วเนี่ยเออ เราจะตื่นเต้นอะไรกันนักหนานักหนา อะไรอุ้ยอุ้ย
ควันท่าแรงสุดได้แค่นี้เหรอวะวินเฮียตกแล้วเฮียวิน
มันจะตายแล้วมันมีกี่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 รอบเนี่ย โอ้สี่เจ็ดสอนเคมีด้วย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย ร้อยฟันเป็นร้อย้
โอ
ตาย
เดี๋ยว
เฮ้ยมันจะตาย
ยังวะน่ะ
นะ
แล้วเลือดมันเหลือขีดสุดท้ายแล้ว
เลือดหมดอีกแล้วครับ
เฮ้ยก้อนหินคุณระวังก้อนหินเฮ้ยออกเสียงให้ถูกนะครับ
เดี๋ยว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 
โอ้ย
เดี๋ยวมีปล่อยกลิ่นปากอีกใช่ไหมครับ
เร็วๆครับเร็วๆคุณ
เป็นท่าเป็นท่าที่อันตรายมาก
กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
ตอนนี้ครับมึงรอเฮียอะไรครับ
ไอ้เยี่ยมไปกินปากแล้ว
มาแล้ว
อู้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 หลบหลบ
อุ้ยมันมาแล้วโว้
เอ้ยหลบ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 ดิโอ้โอ้โอ้ไปทางไหนอ่ะโอ้
ขึ้นมาดิ โอ้โอ้ตายเลย
โอ้โอ้โอ้
ตายยังวะมึงตายยังวะโอ้เฮียกินปากหมด
รู้สึกว่านี่จะเสียงดังสงสัยกูต้องผ่อนเสียงในโซนี่เวกัสละได้ผ่อนเสียงในโปรแกรมตัดต่ออุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้
อุ้ยอะไร อะไรใหญ่เท่าเสาไฟฟ้า
โอ้ตกอีกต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 ก
ตัวกูอยู่ไหนครับเนี่ย
โอ้ยเฮีย
กูลอยสองตัวอยู่ยังไงดิ
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วเฮียวินมึงตายมึงขี้แตกอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยพันสองวินอยู่นิ่งๆไว้มานี่มานี่มาช่วยกันตี คุณต้องใจเย็นครับเว่ยเส้าเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
มันรู้สึกว่าเจ้าเทียนแล้ว
อย่าอย่าบิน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  หาเรื่องตายไม่รู้ตัว
เอ้ยบินได้
เออจบแล้ว
เออ จบสักที
ตะโกนทั้งคลิป บอสสองตัวนี่มันลำบากแล้วก็ตะโกนทั้งคลิปเลยนะเนี่ย
ไม่น่ากลัวเลยกาก
มันไม่น่ากลัวไง
เฮ้ยทำไมสกอร์ผมเยอะนะ
สามล้านแล้วเนี่ย
สามล้านกับเจ็ดแสนครับ
ทำยังไงได้สามล้านวะ
ไม่รู้ครับ
อ่ะพูดต่อ จางสู้จนจนข้านึกตึอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีต่อด้วยเหรอ
รู้ยัง เฮ้ยเฮ้ย
คุณเหลือพันสองผมไม่รู้นะครับ
เอาไงครับ
ตายห่าครับ
เอาไงครับ
จบแล้ว
เป็นฉากจบครับเป็นฉากจบครับเอ๊ะ
เฮ้ยรอบที่หนึ่ง
หืม
เปิดแบบ
แสดงว่ามี มี second lap ครับ
ไม่ไม่ไม่พอละพอจบ โอเคเออจบแล้ว
โอเคครับ
อ่าต้องขอขอบคุณคุณคุณเว่ยโซเทียน
นี่ก็จบแล้วครับ อุ้ยตัวเทียนครับ
ฟินิจุงนะฮะ
เว่ยโซเทียนที่มาช่วยเล่นแล้วก็ขอบคุณคุณ ที่มาส่งเสียงตลอดเวลา <laughs> ใช่
คุณไม่ได้จูดิ
แม่งมาเคาะประตูด้วยโอเคจบจบแล้ว
โอเคครับ ขอบคุณครับ